ผลบอลคืนนี้ประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลบอลคืนนี้นะครับพี่หลอฟันธงก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับพี่หลอก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพี่หลอฟันธงกันด้วยนะครับเรามาดูฟุตบอลนะครับห้าคู่ที่พี่หลอคัดเลือกมานะครับของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเรามาดูกันเลยนะครับคู่แรกนะครับเป็นบอลเยาวชนชิงแชมป์อาเซียนนะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นการพบกันระหว่างติมอร์เลสเต้นะครับพบกับทีมชาติไทยนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางทีมชาติไทยนะครับที่เอาชนะติมอร์เลสเต้ไปนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นบอลฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับเป็นการพบกันระหว่าง วี พี เอส วาซ่านะครับพบกับ คู พี เอส นะครับคู่นี้นะครับก็เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปนะครับเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับของในกลุ่มของพี่หล่อฟันธงนะครับคู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่าง Nottingham Forest นะครับพบกับโมนาโกนะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับคู่ที่สี่นะครับเป็นบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับเป็นการพบกันระหว่างเยอร์กาเด้นนะครับพบกับเอฟบอกนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านเยอร์กาเด้นนะครับที่เอาชนะเอฟบอกไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและคู่สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับเป็นเจแปนเจลีกดิวิชั่นหนึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างตัว เอฟ ซี โต เอฟ ซี โตเกียวนะครับพบกับอุราวะเรดนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้าน เอฟ ซี โตเกียวนะครับที่เฉือนเอาชนะอุราวะเรดไปนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับนี่ก็คือผลฟุตบอลห้าคู่ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเพิ่มเติมนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลของพี่หล่อฟันธงนะครับบอลสเต็ปบอล วี วี ไอ พี หรือการวิเคราะห์บอลครับสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะครับในกลุ่มนะครับของพี่หล่อนะครับยังมีกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับแล้วก็ยังมีของรางวัลนะครับแจกอีกอย่างมากมายเลยทีเดียวกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์คู่ วี ไอ พี นะครับร่วมทายสกอร์บอลคู่ วี ไอ พี ฟรีนะครับเพียงท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาที่ ไลน์ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากดูการวิเคราะห์บอลนะครับของพี่หล่อฟันธงนะครับก็สามารถดูได้ในช่อง playlist ทีเด็ดบอลของพี่หล่อฟันธงได้เลยนะครับยังไงวันนี้นะครับพี่หล่อก็ขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบคลิปนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกราบสวีดัสสวัสดีครับ